เมื่อแล้วมึงจะใช้ผีทำไมโอ้ใช้ตอนเขามาช่วย <laughs> เป็นกูกูยกคีย์บอร์ดให้พี่เอกละ ไอ้เหี้ย กาวีปะเนี่ย
เจอป่ะ
เจอกู ไม่เอา เว้ยมาหักแล้ววะ ตะเลิดน้องตะเลิดตะเลิดตะเลิดไปแล้ว
ใต้บนเจ็บ
เอาหาไม่เจอกูอยู่บ้านฟ้า
อืมมันฟ้าขวาล่าง
อย่าง เย็ดเค ยังครับน้องยังยังก่อน ยังครับน้องยังครับ บ้านใหญ่ปั่นเสร็จยังวะ
น่าจะ
ทิ้งยัง ทิ้งแล้วทิ้งเหรอ เฮ้ยอย่านะอย่ากด อย่าเพิ่งออก
ชักปากก่อน
เออยืนยืนเฉยแล้วเนี่ย งอแงแล้ว
<laughs> เปิดโปรแกรมอยู่เปล่า
เออเปิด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 
ไม่ไม่งอไม่งอไม่งอเนี่ย
งอแงดิไอ้เหี้ยมันวิ่งใกล้อยู่เนี่ยมันทำอะไรของมันไม่รู้น่ะ กูต้องล้มให้มันตีไหมน่ะ กูล้มก็ได้นะ ไม่ใช่มันยืนเฉย เฮ้ยมันไม่เอาอะไรแล้ว หรือว่ากำลังเปิดโปรแกรม งอแงเลย
ก็นิดนึงก็มีบ้าง
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาจริงแล้วใช่ไหม
ตีตีกูนอนแล้ว อุ้มเลยมามามา มีแฮกหลังได้ปะ ช่วยไว้ช่วยได้เลยนะ ถ้าไม่ให้มันตีไม่มันก็ไม่ไม่เอาอะ
ไม่รู้ได้ไงวะ
เออฮิวโชว์แม่งเลย
ออกเครื่องวะ
มันดักใครอะ
ไม่ตีหรออ๋อไม่กดตีหรอ โดนตั้นไปดิ
เฮ้ย
อ๋อวิ่งตี มีแทงไหม
รออะไรอะ
ก็แทงก่อนเครื่องเซตนะ
โหพี่มาแล้วน้องเอ๋ย ยืนมองหน้าไปก่อน เล่นบ้านใหญ่สักหน่อยอะ มีตีติดกระดูกหักนะเพื่อมึงไม่รู้ปะ ไม่ได้มันตีดมันตีดเพื่อนเปิดประตูไหนวะ เฮ้ยประตูใกล้เปิดเลยเปิดเลยเพื่อนเปิดเปิด
ด้านหลัง ด้านขวาอะ รอก่อนรอก่อน เออเฮ้ยเหี้ยหัวหมูไอ้สัส
โอ้โห อ๋อกูรู้แล้วทำไมมันเอาใครไม่ได้สักคน
เปิดนะเปิดนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้ว
มีไดฮาร์ดด้วย วิ่งไปไหนอะ
หาเครื่องเหรอ เย้เค
อืม
เย้เลย เย้เลยใส่หัวหมู
กูไม่แปลกใจหรอกทำไมทำไมกูจูได้อะ
อุ้ย ตียี่แปดไอ้สัส
ฮะ งอมเลย ยังไงก็งอมเนี่ยสองเนี่ยโดนจุตีห้าเอาเนี่ย มึงจุตียี่แปดมึงใส่หัวหมูจริงเหรอ เอาออกเลยเฮียเขิน กูไม่รู้ในใน TikTok มันมันเอาคลิปไฮไลท์ไว้ได้ไหม
ได้ เชี่ยอะไรวะจุดตียี่แปดใส่หัวหมูคืออะไรวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มึง
ไปดูใครมาวะ
มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
add-on ก็มีนะตีติดก็ดูหาตีติดเลือดท่วมอ่ะ
เออ
ไม่ใช่อ่ะ
มันก็มีตีกระดูกหักมันออกไปแล้ว
มันไม่ใช่